กฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2561 ข้อ 2 ได้กล่าวถึงการประกันคุณภาพการศึกษา หมายความว่า การประเมินผลและการติดตามตรวจสอบคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา แต่ละระดับและประเภทการศึกษา โดยมีกลไกในการควบคุมตรวจสอบระบบการบริหารคุณภาพการศึกษาที่สถานศึกษาจัดขึ้น เพื่อให้เกิดการพัฒนาและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและสาธารณชนว่า สถานศึกษานั้นสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาและบรรลุเป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัดหรือหน่วยงานที่กำกับดูแล สถานศึกษาแต่ละแห่งต้องจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ที่มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา แต่ละระดับและประเภทการศึกษา จัดทำแผนการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา การดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้ จัดให้มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และจัดส่งรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดเป็นประจำทุกปี พร้อมทั้งกำหนดให้หน่วยงานต้นสังกัดมีหน้าที่ในการให้คำปรึกษา ช่วยเหลือแนะนำสถานศึกษาที่ส่งผลการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต1ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จึงมอบหมายให้กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา โดยกลุ่มงานส่งเสริมพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ขับเคลื่อนยกระดับระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับชั้นเรียน เพื่อรองรับการประเมินคุณภาพภายนอก ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมตามโครงการจำนวนทั้งสิ้น 8 กิจกรรม การอบรมครั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมที่ 2 ของโครงการดังกล่าวนี้ วันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายสุภาพวงศ์สามารถ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การส่งเสริมและพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ 2567 พร้อมมอบนโยบายด้านการประกันคุณภาพการศึกษาลงสู่การปฏิบัติ ผ่านระบบ Zoom Meeting จากต้นทาง ณ ห้องประชุมพระราชสารคามมุนี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 ถ่ายทอดไปยังปลายทางสถานศึกษาในสังกัดทุกแห่ง ให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้รับผิดชอบงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีวัตถุประสงค์ของการอบรมครั้งนี้คือ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สะท้อนผลการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 เพื่อทบทวนแนวปฏิบัติการดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2561 เพื่อเตรียมความพร้อมสถานศึกษารองรับการประเมินคุณภาพภายนอก คณะวิทยากร นำโดยนายกิรติ สามชิมา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต1 บรรยายพิเศษเรื่อง ความสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษา พร้อมเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สะท้อนผลการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมา กับคณะวิทยากรภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต1 วิทยากรภายนอกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 และผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้รับผิดชอบงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นผู้เข้าอบรมปลายทาง ผ่านระบบ Zoom Meeting ภายใต้ชื่อ การอบรมเชิงปฏิบัติการ การส่งเสริมและพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ 2567 การอบรมครั้งนี้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา และเสร็จสิ้นลงในเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที